สาววัย 21 ปีสูญเสียแขนหลังบริจาคเลือด เหตุเกิดจากสาววัย 21 ปีได้บริจาคเลือดครั้งแรก โดยการถูกเจาะเลือดจากเจ้าหน้าที่ฝึกหัดคนหนึ่ง โดยตอนเจาะนั้นได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่อุทานขึ้นมา ตอนที่ทิ่มเข็มลงไปที่แขนเธอแล้ว ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ยังได้พูดคุยกับเธอเกี่ยวกับปริมาณออกซิเจนในเลือดเธอด้วย ซึ่งนั่นก็บ่งบอกได้ว่าเลือดที่ออกมานั้นเป็นเลือดจากหลอดเลือดแดง ไม่ใช่มาจากเส้นเลือด เพราะปกติการบริจาคเลือดนั้นแพทย์จะทำการเจาะผ่านเส้นเลือด เนื่องจากสามารถเจาะได้ง่ายกว่า และเจ็บปวดน้อยกว่า ซึ่งต่อมาหลังจากนั้น 10-15 นาที เธอได้รู้สึกแปลกๆบางอย่าง แต่เธอก็ไม่ได้เอะใจอะไร เพราะไม่เคยบริจาคเลือดมาก่อน หลังจากบริจาคเลือดสัปดาห์ต่อมา แขนของเธอก็เริ่มมีอาการช้ำ ปวด เปลี่ยนเป็นสีม่วง และไม่สามารถยืดแขนได้ จึงได้พบแพทย์ก็พบว่าหลอดเลือดแดงของเธอนั้นได้รับความเสียหาย ทำให้เกิดอาการเลือดคั่งในหลอดเลือด จนทำให้ต้องผ่าตัดอย่างเร่งด่วน แต่แม้ว่าหลอดเลือดจะกลับมาปกติแล้ว เธอก็ยังต้องสูญเสียการเคลื่อนไหวแขนอยู่ดี จนต้องใช้ที่พยุงแขนช่วยตลอดเวลา